โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยอยู่กับผมเองครับ Sharky เช่นเคยอยู่กับเกม Last Pirates อี พี ที่สองครับผมมีน้องๆขอมามากมายเลย ให้ อี พี ที่สองเร็วๆหน่อยได้เลยครับผมถ้าชอบกันขนาดนี้พี่ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วย โอเคครับผมไปรับชมกันเลย อยากเติม Robux แบบคุ้มๆใช่ไหมร้านนี้เลย Robux Shop บริการเติม Robux ผ่านเว็บไซต์มีทั้งระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด และระบบเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass แล้วยังมีบริการ gift item map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ All Star อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มไปแนะนำร้านนี้เลยครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map King Legacy แบบ Blox Fruits และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย แล้วยังมีบริการกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ All Star Tower Defense และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter ถ้าหากน้องๆ คนไหนอยากได้รหัสเวลตัน ทางร้านมีไก่ตันขายครับผมไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits และ map King Legacy ร้านนี้เลย Resix Shop เอาละครับก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนอีกรอบละกันอยู่กับผมเอง Sharky วันนี้ผมก็จะมาจัดโยรุครับผมเออหนึ่งพัน Robux มั้งประมาณนั้นเออทำไมเกมแนวนี้ต้องขายเป็นโยรุด้วยวะทำไมไม่ขายเป็นสามดาบโซโลดาบแชงคูดอะไรพวกเนี้ยเอองงแม่งโยรุเหมือนกันเกือบทุกเกมเลยโอเคครับผมก่อนอื่นฮะผมขอฟาร์มให้ถึงเลเวลร้อยห้าสิบก่อน มา set spawn ให้เรียบร้อยก่อนครับผมเออเวลาตายจะได้เกิดที่เกาะนี้จะได้ไม่ต้องไปเกิดที่เกาะอื่นโอเคครับ set spawn เรียบร้อยเราก็ไปรับ quest นะฮะ เราจะฟาร์ม เอ่อ quest ตัวนี้จนถึงเวลร้อยห้าสิบเลยนะครับผมโอเคบินไปเลยผลนี่นี่แม่งบินเร็วจริงๆแต่ผลมันขี้กากไปหน่อยฝันก็ไปโอ้โหระยะสั้นเกินไปสัตว์นี่นี่เอ้ยเอ้ยก็มาดิครับมึงกลัวซะที่ไหนอ่ะอ่าอ่ามาดิเออมึงตายยากจริงอีกทีเดียวอีกทีเดียวเออเรียบร้อยครับผม เวลร้อยยี่สิบเก้าแล้วโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนผมเลเวลร้อยห้าสิบเลยละกัน เอาละครับตอนนี้ผมก็เลเวลร้อยสี่สิบแปดแล้วเออค่ายตัวเดียวก็จะเลเวลร้อยห้าสิบแล้วนะฝันเข้าไปครับผมนี่นี่ อีกอีกไม่กี่ทีเออฝันฉับสุดท้ายเออตายไปซะเลเวลร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วครับท่านผู้ชมเออเกาะต่อไปที่เราต้องไปเกาะไหนวะเชี่ยเออกูก็เพิ่งเล่นไม่กี่วันนะฮะเอ้ย เกาะแม่งโคตรเยอะเลยโอเคครับเออหลังจากที่บอกไปต้นคลิปอะนะฮะโยโรไงนี่โอ้โหหนึ่งพันจริงๆด้วยครับผมอ่ะจัดไปเลยครับผมไม่รอช้าเฮ้ย Robux กูเหลือไม่ถึงพันแล้วถ้าซื้อไปเออเรียบร้อยเอาไหนว่าโยโรกูเอา ไหนไอโยรุยังถือดาบกับกากอยู่เลยนี่เฮ้ย สงสัยต้อง ไปที่นั้นหรือเปล่าวะเออเกาะแรกอ่ะมันจะมีให้อันนั้นอยู่อ่ะเออกูเรียกไม่ถูก มาแล้วครับผมนี่ตรงนี้ครับผมนี่เออ ตรงที่เราเคยได้รองเท้าบูทมา เอาเชี่ยไม่มี <laughs> เอาท่านผู้ชมมันอยู่ไหนวะ หรือเอ้า มันอยู่ตรงซ้ายหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยโอ้ยพัน Robux โกหรือต้องออกเกมเข้าใหม่วะท่านผู้ชมเออเดี๋ยวผมออกเกมเข้าใหม่ก่อน โอเคครับผมออกเกมเข้าใหม่ ได้แล้วโยรุโอ้ย เชี่ยเท่เชี่ยเท่โอ้โหนี่มันของดี โกคือนักดาบอันดับหนึ่งของโลก โอเคครับผม วันนี้ผมว่าผมจะมาหาฮาคิเกาะด้วยอะนะ โอเคครับเกาะที่เราจะไปฟาร์มก็เกาะนั้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวผมขอบินโดยก่อน มาแล้วเฮีย ใช่หรือเปล่าวะ โอ้โหเลเวลหกร้อยเฮียเอ้ยผิดเกาะอ้าว แล้วมันเกาะไหนกันแน่วะเนี่ยแม่งเอ้ย บอกเลยว่าไปหลายเกาะมากๆครับผมเฮ้ยหลงหลายเกาะเลยแหละแม่งเอ้ยจนผมต้องไปดู YouTube อะนะมาถึงจนได้ นี่เอ้ย Among Us เฮ้ยเกมนี้มี Among Us ด้วยโอ้ย Last Pirate featuring กับ Among Us โอ้โหอะไรวะเนี่ยมันแพงจังนะเฮ้ยโอ้โหเว้ยเกาะนี้มันแพงยังวะเกาะเวลร้อยห้าสิบจริงปะนี่เออขอ set spawn ก่อนแล้วนะเราต้องมาฟาร์มที่เกาะนี่ก็ต้อง set spawn ไว้ โอเคครับผม set spawn ให้เรียบร้อยเออเกาะนี้มันมีจุดซื้อขายฮาคิเกาะด้วยนะครับผมเอออยู่ข้างบนนี้เลย มันต้องใช้เงินสามแสนบาทนะเออตอนนี้มีอยู่แสนเจ็ดเองเออเงื่อนไขมันก็ต้องเวลร้อยมีเงินสามแสนนะนะ เออขาดอีกเออขาดอีกแสนกว่าโอเคเดี๋ยวไปฟาร์มตังก่อนแป๊บเดียวผมว่า รับ quest ผมไม่ชอบแบบฟาร์มแบบหลายๆตัวเลยอ่ะแบบอยากฟาร์มบอสตัวเดียวมันง่ายกว่าเฮ้อลองโยรุหน่อยละกันฟันเข้าไปอู้อุ้ยฟันไวอยู่นะอ่าฮ่าเออแป๊บเดียวตายก่อนนี้มัน easy เออเออปาดเข้าไปพัวโอ้โหเช่า โคตรเท่ นี่โคตรเท่เลยมันระยะมันไกลเลยนะผมว่านี่นี่เออตายไปซะ ฟันเข้าไปโอ้โหเชี่ยโดนสองตัวโอ้โหโคตรไกลระยะ ฟันทีเดียวครึ่งหลอดอะเฮ้ย skill โคตรแรงเฮ้ยของชอบอะไรยังไงเออเออตายไปซะเสร็จ quest แรกเฮ้ยผมไม่ชอบฟาร์มแบบนี้เลยเดี๋ยวกลับไปฟาร์มเกาะเดิมดีกว่า กลับมาแล้วครับผมกูหลงไปเกาะนึงมาเกาะหาอะไรก็ไม่รู้แม่งเอ้ยกว่าจะมาถึงเกาะนี่ เช็ด spawn ก่อนครับผม เดี๋ยวกูตาย โอเคครับผมเออเราต้องมาฟาร์มบอสตัวนี้ถึงเวลสองร้อยนะครับผมกูเจอหน้าบอสตัวนี้จนเบื่อแล้วเฮ้ เฮ้ยผมมี point อยู่นี่มาเดี๋ยวอัพดาบโยรุดีกว่าครับผมโอ้ยมีอยู่ร้อยสิบเจ็ดว่ะเอ้ยสามร้อยสามร้อยกว่าเลยโอ้โหลอง skill สองหน่อยละกัน ฟันเข้าไป ชัวร์เปิดด้วย skill Z ครับผม skill X ว่ายังไง เอาเอาอ๋อมันระยะใกล้ <laughs> อ๋อกูนึกว่าระยะไกลเอออีกรอบละกันเออรับ quest อีกเอ้จะได้ลอง skill X ซะหน่อยแบบทีเดียวจะตายหรือเปล่าเห็นมันฟันรัวมากด้วยเออ มาใหม่เปิดด้วย skill Z ครับผมโอ้โหครึ่งหลอดเที่ยโคตรแรง skill X เออตายไปซะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยสอง skill ล่วงอ่ะ ฟาร์มอยู่ก่อนนี้จนผมเวลสองร้อยแล้วนะเออเอาอีกสักตัวก่อน เรียบร้อยสองร้อยสองเฮ้ยเวลขึ้นโคตรง่ายเลยโอเคครับผมตอนนี้มีเงินอยู่สามแสนหนึ่งหมื่นแล้วเออสามารถซื้อฮาคิก่อได้ละโอเคครับผมบินไปซื้อฮาคิก่อกันเลย มันใช้เลเวลหนึ่งร้อยแล้วก็เงินสามแสนด้วยพอดีเลยมีครบแล้วเอาชิบหายกูมาผิดเกาะเนี่ยมันเกาะเวลหกร้อยนี่หว่าที่กูกำลังจะไปตะกี้หันกลับยังไว มาแล้วครับผมนะ โอเคไปคุยกับไอ้ลุงเท่าๆที่มันนั่งอยู่ เหงาหรือเปล่าลุงเอาเงินมาให้แล้วสามแสน ซื้อไปครับผม เออเอาแล้วกดตัวไหนวะเนี่ยเฮ้ย กดตัวไหนวะ อ๋อนี่ตัวนี้ตัวอะไรวะไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อนี่ครับผมอ้าวสีขาวซะด้วยเฮ้ยทำไมผมเห็นคนอื่นได้สีม่วงสีแดงวะไอ้เหี้ยกูอยากได้สีอื่นบ้างแต่สีนี้ก็ดีเข้ากับเสื้อดีขาวดำ แล้วเกาะที่กูจะไปฟาร์มคือเกาะไหนวะ ผมก็มาฟาร์มที่เกาะทหารเรือนะเอ้ยจนตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยสามสิบแล้วแม่งเอ้ยกูลืมอัดไว้ตอนมาถึงมีคนให้ผลปีศาจผมมาด้วยครับผมนี่ผลหาอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูยิ่งเล่นไม่เป็นอยู่เออเพิ่งเล่นได้วันเดียว ผลอะไรครับน้องให้พี่มาทำไมเนี่ยเออเฮ้ยหน้าตาเหมือนผลความมืดเลยว่ะทุกคนเออ เขาบอกให้ผมกินว่ะ จัดเลยละกันโอ้โหตายอีกแล้วกูเออเอาเขาบอก no no คือไม่เอาตกลงให้กินหรือไม่กินนี่ผลอะไรวะทุกคน อะไรอ่ะ กดดูอุ้ย นี่อะไรอ่ะ ผลล่องหนเหรอ อ้าวเฮ้ยผลล่องหนโอ้ยผลแห่งผู้ชายทั้งโลกต้องการ โอเคมันจะแบบล่องหนหรือเปล่าวะลองตีดิ ฟัน โอ้โหล่องหนเชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยยังโดนตีได้เลยเออผลขี้กากไอสัตว์เฮ้ยโดนโดนหลอกให้กินเฮ้ยตายซะพลังคลื่นดาบโยรุตายเสร็จ quest โอเคครับผมเดี๋ยวไปฟาร์มกันต่อเลยถึงเราจะได้ผลขี้กากมาก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราใช้ดาบโยรุในการฟาร์มเราไม่ได้ใช้ผลปีศาจฟาร์มเอาละครับทุกคนตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยห้าสิบสองแล้ว up stat ดาบซะหน่อยจะหกร้อยแล้วฮะสวอตอุ้ยหกร้อยสองว่ะเฮ้ยแรงมากๆแน่นอนอย่างไงโอเคครับผมฟาร์มต่อยาวๆเลยผมว่าผมจะฟาร์มจนถึงเลเวลสามร้อยเลยนะ อี พี นี้น่าจะแป๊บเดียวครับผมเออฟันเข้าไปโอ้โหเกือบตายอ่ะ skill Z อ่ะเฮ้ยถ้า up ตันว่าทีเดียวตายเออเอออีกตัวเดียวอาชาชัวเชี่ยเอาตายด้วยเลยแม่งเอ้ยมีคนมาให้ผลปีศาจผมอีกแล้วครับผมโอ้ยอันนี้กูจำได้ผลระเบิดเฮียผลขี้กากอันนี้ผลอะไรกูก็ไม่รู้ลองแดกหน่อยละกันผมว่าน่าจะดีกับผลล่องหนที่กูใช้อยู่อะโอเคครับผมไหนผลอะไรอะไรเนี่ยมีฮิวมีไฟเออมันเป็นการฮิวเหรอโอ้โหการฮิวเหมือนแก๊สพิษเลยแม่ง skill บินต้องใช้สิบโอ้ยสิบ point โอเคครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มก่อนนะนะเดี๋ยวฟาร์มไม่ถึงเวลสามร้อยเลยละกันอีกนิดเดียวเองเวลสามร้อยแล้วครับผมหาให้แป๊บเดียวโอ้ยมี อี พี คูณสองนี่มันดีจริงๆ up ไปเลยอ่าฮะมาบินดูครับผมบินโอ้ยเชี่ยบินไวเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยก็ดีครับผมดีกับผลล่องหนอยู่เออแต่ก็เฉยๆอยู่ดีแม่งเอ้ยเราไม่ได้ใช้ผลปีศาจในการฟาร์มอยู่แล้วเราใช้ดาบโยรุโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาฟาร์มต่ออีกสักนิดละกันว่าแต่ quest ไอ้เวลสามร้อยอยู่ไหนวะ quest บอสอ๋อนี่โอ้โอ้กูก็บินซะรอบเกาะเลยอาหารเฮ้ยอยู่ตรงนี้นี่เองใกล้ๆกันโอเคครับผมเอ้ยบอสมันจะเกิดตรงนี้นะเฮ้ยฟันเข้าไปอุ้ยทีเดียวตายบอสจริงปะเนี่ยเฮ้ยโอ้ย skill X โคตรแรงโอ้ยนี่แหละดาบที่ฟาร์มดีที่สุดหรือเปล่าวะแม่งเอ้ยเออกูไม่รู้โอเคครับผมอีกสักตัวแล้วกันเอ้ยตายไปซะหายได้มาห้าหมื่น อี พี โอเคเอาเฮ้ยกูแตกเลยสัตว์มึงจะถีบกูทำไมนี่ไม่มีอะไรทำครับผมบินมาก่อแรกซะหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตัวอะไรวะหนอนทะเลเฮ้ยหนอนทะเลครับผมมาแล้วโอ้โหมีคนตีอยู่เยอะเลยครึ่งหลอดแล้วตอนนี้โอ้ยเอาชิบหายกูจะตายน้ำเอาเนี่ยฟันเข้าไปฮะโอ้โหไม่โดนซะด้วยโอ้โหเล่นโคตรยากเลยมีแค่ดาบโยโรดิโอ้โหกูบินไปขึ้นเรือก่อนเห็นเรือแวบๆช่วยด้วยแล้วกูจะจมน้ำตายเอาเออฮึบเออขึ้นไปครับผมหิวก่อน ฟันดาบโยรุไป ชัวเข้าไปเอาหอยไม่ถึงซะด้วยไอ้เจ้าเอ้ยกูต้องเข้าไปใกล้ๆเท่านั้นเหรอโอ้ยผลปีศาจดีๆเหมือนคนอื่นกูก็ไม่มีนี่ฟันเข้าไปเอาเฮ้ย ไอสัตว์กูโดนอะไรตายปะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ตีเจ้าทะเลเลยโอเคครับผมลองบินไปอีกรอบดู เผื่อจะทันนะนะเหลือครึ่งหลอดน่าจะใช้เวลานานกว่าจะตีจนตาย มาแล้วครับผมเฮ้อเอาเอาเฮ้ยมันตายแล้วเหรอ เอา ทำไมเกมนี้เจ้าทะเลมันตายง่ายจังเลยวะโอ้โห เลือดมันนิดเดียวเองเหรอ แบกเอ้ย ยังไม่ได้ตีเจ้าทะเลเลยฟาดไปสองทีเองโอ้โห ตีเจ้าทะเลครั้งแรกไม่ได้อะไรเลยครับผมเออไม่นับละกันเออตีครั้งแรกรอบนี้ไม่นับละกันเฮ้ยเฮ้ยไอหมอนี่หรือเปล่าวะที่ฆ่าผมอ่ะเออมันใช้แมกมาเนี่ยอืมฟันดิฟันดิ อยู่ไหนวะ เอออยู่นี่ครับอ่ะเฮ้ยกูยังไม่ได้ฟันเลยโอ้ skill แม่งโคตรแรงเลยทีเดียวกูแตกเลย ฮะเอ้ยโอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะนะ <laughs> วันนี้เราก็ได้จัดดาบโยรุไป หนึ่งพัน Robux นะครับผมแล้วก็ทำฮาคิก่อด้วยเฮ้ยถือว่าไอดีนี้พัฒนาไปแล้วนิดนึงเอ้าชิบหายกูไปฟันใครเนี่ย skill Z ซะหน่อย ตายโคตรแรงเฮ้ยดาบนี่มัน โอ พี จริงๆโอเคครับผมคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับใครอยากให้ อี พี สามมาเร็วๆก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเออ ไปแล้วบ๊ายบายวัยรุ่นนะครับอยากให้ทำอะไรใน อี พี ที่สามก็คอมเมนต์ไว้ได้นะเออผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะนะเป็นเพิ่งเล่นได้หนึ่งวันเองเออไปแล้วบ๊ายบาย